ไม่ให้กูพูดเลย ให้กูก้มหน้าอย่างเดียวเลย รอเหยียบมึงมานานแล้วรอให้มึงโดนปลดมานะปลดอะไรกูไม่ได้ต่อสัญญา กูพูดตั้งแต่วันที่เข้ามาทำแล้วกูทำปีเดียว จบกันตรงนี้ค่ะ ไม่ต้องมาพูดถึงกู ว่ากูไปเกาะแสงเกาะกระแสใครเกาะกระแส คิดดีๆ
มีดราม่าเข้ามาแบบไม่พักกันเลยทีเดียวสำหรับเจ๊กันย์ดอนเมือง หลังดราม่าแซวแรงนางงามมิสแกรนด์จนถูกบอสณวัฒน์ประกาศปลดจากการเป็น PD จังหวัดเลย และขอไม่ร่วมงานอีก งานนี้ทำเอาเจ๊กันย์โดนชาวเน็ตจี้ถามกลางไลฟ์ว่าเห็นข่าวบอสณวัฒน์แล้วคิดเห็นยังไงบ้าง ซึ่งทางเจ๊กันย์ก็ตอบกลับแซบบอกว่ากรุณาไม่มาพิมพ์อะไรในช่องพี่ เพราะว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกันแล้ว เสียใจมากค่ะ เสียใจจนไม่เป็นทำมาหากินอะไรเลย ไม่รู้จะไปหากินอะไรดี เสียใจมาก ไม่สะเทือนชีวิตกูเลยจะบอกให้ กูเอ็นดูพวกมึงจริงๆ ไม่ต้องถามว่าชีวิตนี้จะทำอะไรต่อ เพราะขนาดขายของยังขายได้ ไม่ต้องเสอะมาถามว่าต่อไปนี้ชีวิตจะทำอะไรต่อ เพราะคงเห็นแล้วว่าชีวิตไปต่อได้แบบสบายมาก ล่าสุดเจ๊กันย์ก็ได้ไลฟ์อีกครั้งด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ หลังคอมเมนต์ไม่ยอมจบเขาไปถามเรื่อยๆ ซึ่งเจ๊กันย์พูดประมาณว่าไม่ให้กูพูดเลย ให้กูก้มหน้าอย่างเดียว อดทนมากี่วันแล้วยังเข้ามาแซะ สมน้ำหน้าสมน้ำหน้า จะไปทำมาหากินอะไรล่ะทีนี้ ขอโทษนะ โดนปลดอะไร กูไม่ได้ต่อสัญญา กูทำปีเดียว ไม่ต้องพูดถึงว่ากูเกาะกระแส ใครกันแน่ที่เกาะกระแสคิดดูดีๆ กูไม่ตอบโต้ใครทั้งสิ้น พูดตั้งแต่แรกแล้วว่าทำปีเดียว จะมาด่าอะไรกัน เป็นอะไร ใครพูดไม่เข้าหู กูบล็อก
ไม่ให้กูพูดเลย ให้กูก้มหน้าอย่างเดียวเลย กูอดทนมากี่วันแล้วยังมาแซะแซะแซะสมน้ำหน้าสมน้ำหน้า จะไปทำมาหากินอะไรล่ะคราวเนี้ยขอโทษนะ ไม่ได้ได้เงินค่ะจากการเชียร์น่ะไม่เคยได้เงิน มีแต่เสียมีแต่เปย์ มีแต่ให้ชอบใครก็ไปจ่ายไปเปย์ไป F ไปจ่ายไปเปย์ไป F เหมือนแฟนนางงามทั่วไป นั่นคือสิ่งที่กูทำ มึงจะหยุดเม้นเรื่องพวกนี้ได้หรือยัง กูไม่ได้มีรายได้จากตรงนี้ฟังมั่ง รอเหยียบมึงมานานแล้วรอให้มึงโดนปลดมานะปลดอะไรกูไม่ได้ต่อสัญญา กูพูดตั้งแต่วันที่เข้ามาทำแล้วกูทำปีเดียว ใครพูดไม่เข้าหูกูบล็อก อะไรกับกูนักหนา จบกันตรงนี้ค่ะไม่ต้องมาพูดถึงกูว่ากูไปเกาะแสงเกาะกระแสใครเกาะกระแส คิดดีๆคิดดีๆ เพราะกูไม่ตอบโต้ใครทั้งสิ้นใครเกาะกระแส กูไม่ได้ตอบโต้ด้วยนะแล้วกูพูดแต่แรกว่ากูทำปีเดียวกูไปเกาะกระแสตรงไหนมาด่ากูเรื่องอะไรกัน
เอาเป็นว่าเจ๊กันย์ยืนยันว่าเรื่องราวได้จบไปแล้ว และตนก็ไม่อยากพูดถึงมันอีก วอนทุกคนหยุดแซะหยุดถามกันได้แล้ว